สวัสดีครับวันนี้เป็นคลิป วิธีการปั๊ม การ์ดนะครับ ก็อยู่กับเช่นเดิมนะครับคุณโยกิ INW นะครับโอเคครับคุณเคียบพร้อมไหมครับ
พร้อมตั้งนานแล้วครับ
โอเคครับไปเลยนะครับ ตอนนี้คุณโยกิจะมาสอน การปั๊มการ์ดให้กับผมนะครับผมเลยต้องจัดเต็มเลยนะครับ มาโอเคมาต่อครับ
ด่านที่จะใช้ปั๊มการ์ดก็คือด่าน Genie Store ด่านแบบ normal นะครับ เพราะ normal จะแค่สามอันเท่านั้น แผนเดิมนะครับ คุณเคก็คือ ผมจะไปที่ร้านรอตรงนี้เก็บรอผมโยนกระเป๋าให้ แล้วก็รีบไปเลยนะครับ คุณวาง ECM ด้วยนะครับ
โอเคครับโอเคครับผมใส่การแล้วคุณไปเลยครับ
ก็ วิธีทำก็คือใส่หน้ากากวิ่งเข้าไปร้าน วาง ECM เลยครับ คุณวางเลยครับ แล้วก็
บอกวางครับ
อย่างเลยครับ
เลยครับ
แค่สามกระเป๋าคุณพอ
เฮ้ย คุณกี่ครับเมื่อกี้บัสครับ คนนั้นลอยได้ครับ
บอกครับ
ครับเมื่อกี้คุณได้เห็นแล้วครับ ที่หาบ้าน
เหลืออีกหนึ่งกระเป๋าคุณวาง
เดี๋ยว
ECM เลยครับ
วางแล้ว โอเคครับโอเคครับไปเลยครับ
ไปเลยกระเป๋าสุดท้าย
เลยครับ
โอเค
เลยครับ
ไปเลย แล้วก็
yes
วิธีการปั๊มการ์ด
ครับ
แต่ว่าจะได้ XP กับเงินน้อยมาก แต่ว่าผมไม่สน
โอเคครับ โอเคครับนั้น
ตอนนี้ผมสนการ์ดครับ
โอเคนั้น โอเคนั้น นั้นผมก็ขอเพียงแค่นี้ครับนี่คือการสอนแบบว่าที่เร็วมากนะครับ แล้วขอสุ่มการ์ดก่อน
เอาอีกสัก ครั้งสองครั้งเถอะครับ
โอเคนะครับ โอเค ไปเลยครับแค่สุ่มการ์ดครับสุ่มการ์ดอะไรก็ได้ครับ
การ์ด
อุ้ยนึกเอาเงินอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนกันเลยหาเงินเหมือนกันเลย
อู้ได้ลายอู้
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ผมได้การ์ดอะไรไม่รู้นะคะ
ดูเท่มากเลยผมได้ลายเท่มากเลย
ลาย
ขาวครับ
ค้างคาวนะครับ โอเคครับคุณกี่ครับพอครับผมไม่ผักครับ โอเคขอจบเพียงแค่นี้ครับสอนได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวครับน่าจะมาสอนต่อครับเป็นวิธีหลายวิธีครับโอเคขอจบแค่นี้ครับ โอเคครับคุณกี่ครับคุณเลยครับ
ไปครับเจอกันคลิปที่3นะครับ
โอเคบายบาย
บาย